กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการอัปเดตที่อลังการมากๆเลยนะครับผมเท่าที่ผมเล่นมานะ เพราะว่ามีตัวละครเพิ่ม rate up มาแบบเยอะมากๆโอ้โหไม่รู้ว่าจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมรวมถึงก็จะมีกิจกรรมมากมายแล้วกันนะฮะอย่างแรกเลยแล้วกันนะครับผมเราจะพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของกิจกรรมที่มาณตอนนี้กันก่อนเลยละกันนะครับกิจกรรมณตอนนี้นะครับผมเหมือนการฉลองดอกไม้ไฟนั่นแหละนะครับผมของประเทศจีนเนาะซึ่งกิจกรรมเนี่ยผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลย อย่างแรกนะผมก็จะเป็นตู้ rate up ของดาคิแล้วก็กิวทาโร่นั่นเองนะครับผมตัวละครระดับ SSR บวกนะฮะซึ่งการสุ่มเนี่ยก็ใช้ตั๋วเดียวกับโคคุชิโบเลยละกันนะครับผมก็สามารถมาสุ่มกันได้ละกันเนาะ ซึ่งตั๋วตรงนี้นะครับผมสามารถดองได้นั่นเองนะครับผมและรวมถึงนะครับผมเราสามารถซื้อได้นะครับผม 2,700 ได้ 5 ใบ และเรามี limit ในการซื้อต่อละอีเวนต์นะครับผม 25 ใบนะครับผมก็อย่าลืมมาซื้อละกันนะครับผมเพื่อตัวละครพวกนี้เนาะตัวละครพวกนี้เนี่ยดาวไม่ต้องถึงกับดาวรุ้งนะครับผมก็แรงพอๆกับดาวรุ้งของตัวละคร SSR บวกทั่วไปแล้วนะผมกล้าพูดเลย รวมถึงกิจกรรมที่2นะครับผมก็จะเป็นในการที่อารมณ์เหมือนเกมเปิดใหม่ๆแหละก็คือการที่ทำภารกิจ 7 วันได้รับของนั่นเองนะฮะ และของรางวัลที่มันแจกโคตรดีครับผมคือตั๋วสุ่มที่สุ่มเมื่อกี้นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของเพชรปะปายด้วยนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมนะผมมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะฮะบอกเลยว่าโคตรดีนะผมของดีจัดๆนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยอย่างที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเติมเงินนะครับผมอันนี้ไม่ต้องข้ามไปก็ได้นะครับผมไม่ต้องไปสนใจมันแล้วกันนะครับเรามาสนใจแค่ของฟรีอย่างต่อไปผมก็จะเป็นตู้ rate up ของตู้ธรรมดาขึ้นมาอีกนะครับผมก็สามารถนะครับผมมาสุ่มกันได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีตัวละครเพิ่ม rate up ใหม่เข้ามานะฮะก็จะมีตัวละครเทนเง่นกับตัวละครโดมะนั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนี้ผมปั้นแต่อาคาสะเนี่ยผมก็อาจจะทุ่มอาคาสะตัวเดียวเลยละกันนะครับผมแต่ถ้าใครชอบโดมะนะฮะก็อย่าลืมมาทุ่มเพชรได้เลยละกันนะครับผมเพราะว่าเข้าแล้วนั่นเองนะครับผมอย่างต่อไปเนี่ยผมก็จะเป็นกิจกรรมในการ login นะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆ login ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะผมแค่ login เฉยๆก็สามารถได้รับของทั่วไปได้แล้วนั่นเองนะครับรางวัลสุดท้ายนี่โคตรดีเลยนะครับผมแจก SSR บวกไปฟรีๆเลยโอ้โหอันนี้คือผมอยากให้ถึงวันที่ 7 ไวๆมากๆเลยนะครับผมเพื่อได้รับของนะบอกเลยว่าคุ้มมาก และอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นการที่รับของรางวัลฟรีๆครับผม100เพชรนะผมก็อย่าลืมมากดรับละกันนะฮะถ้าใครไม่ได้เติมเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่าก็ไม่แย่นะครับผมได้รับเพชรฟรีๆด้วยโอเคนี่ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของดอกไม้ไฟนะครับ และก็จะมีในเรื่องของตู้ rate up อีกแล้วครับผม โอ้โห ตู้ rate up นี่มาเยอะจริงๆผมก็เป็นหน้ากากของซาบิโตะนั่นเองนะฮะ ก็สามารถเติมนะผมเพื่อมาสุ่มกันได้ รวมถึงก็สามารถซื้อเพชรนะครับผมเอามาแลกและก็มาสุ่มกันได้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครนะผมไม่อยากเสียเพชรโดยใช้เหตุก็สามารถข้ามไปนะฮะและก็มาถึงไฮไลท์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะฮะก็คือตัวละครมุซันนั่นเองนะครับผมดูอลังการมากๆนี่คือการเปิดตัวนะฮะ อลังการจัดๆนะครับตัวมุซันนี่ก็คือตัวเดียวกับของกิวทาโร่แล้วก็ดาคินั่นแหละนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมาสุ่มกันได้ละกันนะครับผม เหมือนเดิมนะผมใช้เพชรเนี่ยในการซื้อคือ 2,700 นั่นเองนะผมได้ 5 ใบ และ limit ต่ออีเวนต์ได้ทั้งหมด 25 ใบนะครับผมก็ต้องดองเยอะมากๆเลยนะครับผมกว่าจะได้ 1 ตัวละครเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะได้ก็ต้องเก็บหอมรอมริบแบบสุดๆนะฮะโอเคและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมในเซิร์ฟของผมนะฮะก็มีกิจกรรม 7 วันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหกิจกรรม 7 วันนี่มันแจกทุกๆวันทุกๆปีทุกๆเดือนเลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้ my god ก็ของรางวัลสุดท้ายผมก็จะเป็น SSR บวกอีกแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วเป็นตัวละครที่ผมเล่นหมดเลยนะผมบอกเลยว่าดีมากนะครับและของจิปาถะที่เราจะได้รับเนี่ยผมก็จะเป็นในเรื่องของตัวสุ่มทั่วๆไปนั่นเองนะครับผมภารกิจก็ไม่ได้ยากเลยละกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมโหลดมาเล่นแล้วก็มาทำภารกิจกันได้ละกันนะครับผมดูดิกิจกรรมเกมนี้นี่มาทุกๆวันจริงๆนะผมเล่นไม่ทันจริงๆนะอันนี้ก็กิจกรรมมาอีกแล้วครับผมคือการที่ให้เรานะหมุนวงล้อนั่นเองนะครับผมนี่ฮะใช้ตั๋วหมุนวงล้อทั้ง2แบบนะครับผมและจะได้รับแต้มนั่นเองซึ่งแต้มเนี่ยก็จะมาแข่งกันนั่นเองนะฮะว่าใครได้เยอะที่สุดและก็จะได้ของไปนั่นเองนะครับผมซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยบอกเลยว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับผม SSR บวกเนี่ยถ้าใครเป็นคนที่เพิ่งเล่นนะฮะผมก็แนะนำว่าให้ดองตั๋วนี้ไปก่อนละกันนะครับผมแล้วก็รอกิจกรรมนี้มาแล้วค่อยทุ่มทีเดียวนะกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถชนะสายเติมได้นะฮะถ้าเพื่อนๆดองมาเยอะๆละกันนะครับผม อาจจะไม่ถึงอันดับ1นะแต่ผมกล้าพูดเลยว่ายังไงก็ติด top 10 แน่นอนนะผมได้รับของดีๆขึ้นไปแน่นอนนะฮะบอกเลยและของกิจกรรมทั่วไปนะผมก็จะเป็นในเรื่องของการ login แล้วนะผมเกมนี้คือแจกอยู่แล้วนะผมแค่ login ก็ได้รับแล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะผมก็จะมีแพ็กเกจใหม่ของโดมะนะครับเพราะว่าโดมะเพิ่งเข้ามาเนาะก็จะเป็นแพ็กเกจของ skin ละกันนะผม328 หยวนได้รับไปเลยทั้ง skin และก็ตัวละครละกันนะครับถ้าใครมีงบก็สามารถมาจัดกันได้ละกันนะจ๊ะโอเคซึ่งก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันอุ้ยอันนี้อยู่10วันเลยเหรอโอ้โหอันนี้อยู่เยอะกว่าตัวอื่นอีกนะไอ้มูซันนะโอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับพามาดูกิจกรรมใหม่ของเซิร์ฟของผมละกันนะฮะก็สามารถดูแล้วก็เป็นวิทยาทานกันได้เลยละกันนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.